ทำไมแม่ไม่เห็นบอกเลยว่าคู่หมั้นของเราคือคนนี้ ชมพู่ เธอชอบมิทีนไหม
อืม
เธอชอบเขาใช่ไหม และเขาก็ชอบเธอ
หนูไม่กล้าหรอกค่ะ เขาเป็นคู่หมั้นเจ๊
ไม่ไม่เป็นไร เธอไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะ เจ๊ไม่ได้ชอบเขา เขาไม่ใช่สเปคเจ๊
แต่ว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เจ๊จะจัดการเอง
ชมพู่ครับ
คุณมาทำไม เดี๋ยวแม่คุณก็มาด่าหรอก
ผมจะพาไปกินข้าวเที่ยงครับ
คุณเลิกยุ่งกับฉันเถอะ ฉันไม่เหมาะกับคุณ แม่คุณก็ไม่ชอบฉัน
ผมขอพาไปกินข้าวได้ไหม แล้วผมจะเลิกยุ่งกับคุณ
ก็ได้ แต่คุณต้องเลิกยุ่งกับฉันนะ
ครับ
นี่มันมาหานางชมพู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ชมพู่ไปใส่นี่ก็บูจักมาเอาลูกหมูเขาขาดขาแล้วนี่เขาบอกให้ไปหานี่เร็วๆชมพู่ขาดขาแล้วนี่เร็วๆมันขาดขาแล้วนี่สิฟ้าเอาไปนี่
อยู่ไหนมาหานางชมพู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ๊ยหนูนิวลูกเห็นมิทีนไหมลูก มันได้มาหานางชมพู่ไหม
เจ๊อีชมพู่อยู่ใส่นี่บอลมาเอาลูกมันดูขาก็ขาดอีกแล้วดิ
ชมพู่ออกไปกินข้าวกับมิทีนค่ะ
ไปคุณนายไปน้ำหามันหาเห็นแล้วเอาลูกให้มันพร้อมคนสิฟ้าไปนี่บ่ทันเวลานี่ขาดขาอยู่นี่
นี่ยายพร หลานแกแกจะมาให้ฉันทำไม กลับมาเอาหลานแกเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่คะ หนูว่าจะเอาของมาฝากวางขายที่ร้านพี่ได้ไหมคะ
ที่ร้านไม่ได้รับฝากค่ะ
หนูกดผิด หนูว่าจะสั่งแค่ชิ้นเดียวแต่มันมาเป็นถาดเลย
โอ้ยแต่ร้านพี่ไม่ได้รับอะค่ะ
หนูฝากวางเฉยๆค่ะพี่ ถ้าขายได้ค่อยเอาเงินให้หนู
พี่กลัวมันมีปัญหายุ่งยากอะค่ะ
ไม่มีปัญหาหรอกพี่ ขายได้กี่ชิ้นค่อยจ่ายให้หนูตามจำนวนชิ้นก็ได้ ช่วยหนูหน่อยนะคะพี่ หนูก็ไม่รู้จะใช้ยังไงหมด
ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้ามันขายได้น้องค่อยมาเก็บเงินนะคะ
ได้ค่ะพี่ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่คะ เป็นไงบ้างขายได้ไหมฮะ ขายไม่ได้เลยสักชิ้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ๊ย งั้นพี่จ่ายเงินหนูมาก่อนได้ไหมอะ
แต่เราตกลงกันว่าขายได้พี่ถึงจ่ายนะคะ
แล้วเมื่อไหร่จะขายได้ล่ะ นี่ก็ผ่านมาตั้งหลายวันแล้วนะ
ก็มันขายไม่ได้จะให้พี่ทำยังไงล่ะคะ
จ่ายมาเถอะยังไงของมันก็วางอยู่ร้านพี่ไม่หายไปไหนหรอก ถ้าพี่จ่ายให้หนูวันเนี้ย ถาดนี้หนูเอาแค่สี่ร้อยก็พอ
งั้นพี่ไม่เอาค่ะ น้องเอาของน้องกลับไปเลยนะคะ
เออ งั้นเอาไว้นี้ก่อนก็ได้ ขายได้เดี๋ยวมาเอา
คิดตังค์หน่อยค่ะ
สองร้อยจ้ะลูก
นี่ค่ะ
มีแบงค์ย่อยไหมลูก
ไม่มีค่ะ
อ๋อจ้ะอ่ะนี่จะลูกทอนสามร้อยบาท
ใส่ถุงให้หน่อยค่ะ
อ๋อได้ได้ลูก
อ๋อ หนูเพิ่งนึกได้ค่ะ หนูมีแบงค์ย่อยอยู่ เดี๋ยวเอาแบงค์ห้าร้อยคืนมา เอาแบงค์เอาแบงค์ย่อยไปนะคะ
อ๋อได้ลูกนี่จ้ะ
อ๋อ หนูลืมของอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ เท่าไหร่คะ
อันนี้สามร้อยจ้ะลูก
นี่ค่ะ
นี่จ้ะทอนสองร้อยนะ
เออหนูขอถุงใส่ได้ไหมคะ พอดีอันนี้เพื่อนฝากซื้อ
อ๋อได้ได้
อ๋อ หนูมีแบงค์ย่อยอยู่พอดีสามร้อยเลยค่ะ เอาแบงค์ห้าร้อยคืนมาได้ไหมคะ ไม่ชอบพกแบงค์เยอะ
อ๋อได้จ้ะลูกได้ได้นี่จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบใจจ้ะลูก
อยู่ที่นี่มีครีมของเคียนูตไหมคะ
มีทั้งครีมซองแล้วก็โฟมล้างหน้าเลยค่ะ เลือกดูด้านนู้นเลยนะคะ หาตัวไหนอยู่ถามได้นะคะ
เออคือคือว่า
เข้ามาทำไม
แม่นั่งตากแดดรอนานแล้วแม่หิวน้ำ
โอ้ยนี่เอาไปแล้วนั่งรออยู่ข้างนอกนะไม่ต้องเข้ามา
ได้ได้
เออ นั่นคุณแม่น้องเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ แม่เข้ามาทำไมบอกว่าไม่ต้องเข้ามา
เออแม่หิวข้าวทำไมเลือกนานจังเลยลูก
เลือกครีมมันก็นานแบบนี้แหละบอกแล้วไม่ต้องมาด้วยหน้าก็แห้งเป็นคราบไปหมดแทนที่จะอยู่บ้านอายคน
คุณแม่หน้าแห้งเหรอคะ หนูมีตัวนี้แนะนำค่ะ มอยเจอไรเซอร์ของเคียโนต ตัวนี้ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าค่ะ แล้วเป็นมอยเจอไรเซอร์เนื้อเจลบางเบา ผิวมันหรือผิวแห้งก็ใช้ได้นะคะคุณแม่
เหมือนตัวนี้แม่เห็นลูกสาวใช้อยู่นะใช่ไหมลูก
อืมหนูก็ใช้ประจำแหละตัวเนี้ย
ทำไมไม่ให้แม่ใช้ด้วยล่ะลูกปล่อยให้แม่หน้าแห้งอยู่ได้
ใช้ทำไมแก่แล้วเปลือง
เออคุณแม่คะ งั้นเดี๋ยวหนูให้เอาไปใช้นะคะ เนี่ยค่ะ
ให้ฟรีเลยเหรอลูกบุญรักษาพระคุ้มครองนะลูกนะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะขายร่ำรวยนะจ๊ะลูก
สาธุ ขอให้สมพรปาก พรจากพ่อแม่เป็นพรที่ประเสริฐที่สุดนะจ๊ะ
เจ๊คะมาสมัครงานค่ะ
อ๋อ อายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบสามค่ะ
อืม แล้วมีครอบครัวแล้วยังคะ
แต่งงานแล้วค่ะมีลูกหนึ่งคน
ลูกกี่ขวบแล้วคะ
ลูกสามขวบแล้วค่ะ
ไม่อยากรับคนมีครอบครัวค่ะ ยิ่งมีลูกเล็กนี่ยิ่งแล้วเลย เดี๋ยวก็ลูกป่วยลูกไม่สบาย เดี๋ยวก็ขาดเดี๋ยวก็ลา
อ๋อเรื่องลูกเจ๊ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะพอดีที่บ้านมีคุณยายเลี้ยงให้ค่ะ
ก็เห็นพูดอย่างนี้ทุกคน
ให้โอกาสหน่อยนะคะเจ๊พอดีช่วงนี้แฟนก็ตกงานค่ะไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินเลย
งั้นก็ลองดูก็ได้ค่ะ เริ่มงานพรุ่งนี้นะคะ
มาสมัครงานค่ะเจ๊
อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
สิบเก้าย่างยี่สิบค่ะ
มีครอบครัวแล้วยังจ๊ะ
ไม่มีค่ะ โสด
อ๋อ ดีเลย พี่ไม่ชอบคนมีครอบครัว ปัญหาเยอะ งั้นเริ่มงานพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะ
โอ๊ยหนัก พี่พรมายกสิเนี่ย หนักก็หนัก
มามาเดี๋ยวพี่ยกเอง
โอ๊ย ปัดทั้งวันจะเป็นภูมิแพ้ตายอยู่แล้วเนี่ย เย็นนี้มีปาร์ตี้
วันนี้ลานะคะ เมื่อคืนปาร์ตี้ดึก แฮง แฮง ยายอ้ำ เดี๋ยวก็แฮง เดี๋ยวก็ตื่นสาย อะไรของมันเนี่ย
คิดเงินครับแม่ค้าห้าสิบบาทไม่ต้องทอนนะครับแม่ค้า
อุ๊ยใจดีจังพ่อหนุ่มขอบคุณนะนิวผู้ชายคนนี้เขาแอบชอบลูกแน่ๆเลย
ทำไมเหรอแม่
มาซื้อทุกวันให้ทิปทุกรอบ
จริงเหรอแม่
สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย
สวัสดีจ้ามาอีกแล้วนะพ่อหนุ่มนิวลุกลุกเดี๋ยวเขาจะมาคิดเงินมานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
คิดเงินครับแม่ค้าคนสวย
พ่อหนุ่มมาซื้อทุกวันวันละซองไม่ซื้อเป็นกล่องเลยล่ะ
ผมอยากมาบ่อยๆได้เห็นหน้าคนสวยแม่ค้าคนสวยไม่ต้องทอนนะให้เลยนี่
ขอบคุณนะคะ
เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าเขาเนี่ยชอบลูก
ทั้งหล่อทั้งสายเปย์สเปคเลย
โอ้ยลูกเขาลูกโป่งหัวใจมาสารภาพรักลูกแน่ๆเลย
แม่หนูตื่นเต้นจังเลย
สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย
สวัสดีค่ะ
ผมแอบชอบแม่ค้า มานานแล้วนะเราลองคบหาดูใจกันไหม
ลองดูก็ได้ค่ะ
นี่ครับ ผมแอบชอบพี่ตั้งแต่เห็นวันแรกเลยนะ
ชอบฉันเหรอไม่ได้ชอบลูกสาวฉันเหรอ
ผมชอบพี่ครับ ต่อไปผมจะมาซื้อเคียโนตทุกวันเลยนะคนสวย
จ้า
เจ๊คะเบิกตังค์หน่อยค่ะ
เดือนนี้เบิกไปแล้วแปดพันนะกะจะไม่ให้เหลือเลยหรือไง
ก็มันไม่พอไงคะเจ๊
หัดวางแผนชีวิตหน่อยชมพู่จะมาใช้เงินแบบนี้ไม่ได้นะ
คนหาเช้ากินค่ำแบบนู้นวางแผนไม่ได้หรอกค่ะเจ๊ ไม่เหมือนคนรวยแบบเจ๊นี่
ถ้าเบิกก็หมดแล้วเดือนหน้าจะใช้อะไรเจ๊ไม่ให้เบิก
ไม่เบิกก็ได้ค่ะ
ชมพู่ต่างหูเหลือไหมเอามาเติมอีกหน่อย
เที่ยงแล้วค่ะ จะไปกินข้าว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จมาเติมให้นะคะ
เติมให้ก่อนไม่ได้หรือไงแค่แป๊บเดียวเนี่ย
เติมเองสิคะ เจ๊ก็นั่งอยู่เฉยๆนี่
วันนี้ออกไปกินข้าวข้างนอกเหรอ
ไม่มีเงินค่ะ จะกลับไปกินข้าวคลุกน้ำปลาที่บ้าน โอ้ลืมไปรถไม่มีน้ำมัน น้ำปลาเจ๊เหลือไหมคะ ขอกินหน่อยนะคะ เจ๊กลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อ๋อ พรุ่งนี้หนูลางานนะคะ
อ้าวพรุ่งนี้จะไปไหนล่ะ
รถไม่มีน้ำมันมาทำงานค่ะ นี่ก็ไม่รู้จะหมดกลางทางหรือเปล่า คงจะได้จูงกลับ
อ่ะอ่ะอ่ะจะเบิกเท่าไหร่
แม่ หนูไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย เมื่อไหร่แม่จะซักผ้า
แม่ยุ่งอยู่เห็นไหมเนี่ยเพิ่งเปิดร้านเสร็จลูกค้าก็กำลังเข้าไปไปใส่ชุดเดิมไปก่อน
แม่ค้าคะแนะนำลิปให้หน่อยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ จะเป็นตัวนี้ไหมคะติดทนนาน
แม่หนูหิวข้าวจะเที่ยงแล้วหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้เห็นไหมว่าแม่ยุ่งอยู่ถ้าว่างเดี๋ยวจะไปสั่งแก๊ปให้อดเอาไปก่อนไป
แม่จ๋าหยุดยาวสี่วันหนูอยากไปเที่ยว เพื่อนหนูไปเที่ยวกันทุกคนเลยนะแม่นะ
เห็นไหมเนี่ยว่าแม่ทำงานเนี่ยจะเอาเวลาไหนพาไปเที่ยว
ปิดร้านไปสักวันสองวันก็ได้ หนูยังไม่เคยเห็นแม่ปิดร้านเลยนะแม่จ๋านะนะนะ
โอ้ยรักษาปิดร้านก็ขาดรายได้สิเห็นไหมนี่ไม่หาเงินอยู่
ก็หนูเบื่อ
เบื่อก็เอาโทรศัพท์ไปเล่นไปแม่จะทำงานอย่ามากวน
เจ๊สวัสดีค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
มะเหมี่ยวทำไมไม่ใส่เสื้อพนักงาน
มันอึดอัดค่ะ หนูไม่ชอบ ไปทำงานก่อนนะคะ
มะเหมี่ยวจะซื้อกระเป๋าใหม่เหรอสวยจัง
ใช่ ก็ไม่แพงหรอกนะ แค่สองสามแบงค์เทา
หู
เธอก็ซื้อใช้บ้างสิ ใช้แต่กระเป๋าผ้าเก่าๆอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็แว่นตาที่ฉันซื้อมาใหม่
หูยสวยจัง
จับเบาๆนะ ของแพงนะนั่น
มะเหมี่ยวตอนเที่ยงเรากินส้มตำกัน
ไม่เธอไปกินเลย ฉันจะไปกินชาบู
หูชาบูมื้อเที่ยงเนี่ยนะ
เอากันแดดด้วย
โหเธอจะซื้อหมดนั่นเลยเหรอ
ใช่ทำไมเหรอ
แพงนะ
หมดนี่ก็แค่พันกว่าบาทแพงตรงไหน นี่กันแดดอีฟ เธอลองซื้อไปใช้ดูสิ ใช้ดีนะ ของแบรนด์อีฟใช้ดีทุกตัวเลย
ฉันไม่มีเงินหรอก อย่างฉันก็ครีมซองเท่านั้นแหละ
ชมพู่ดูนี่ ฉันสั่งแว่นตามาใหม่สวยไหม
สวยจัง แต่แว่นตาเธอก็มีตั้งหลายอันแล้วนี่
ก็มีหลาย ๆ อันนี้แหละจะได้ match ได้หลาย ๆ ชุด
เงินเดือนก็เท่ากัน ทำไมมันมีเงินซื้อของแพงๆได้ ป้าเหมียวป้ากลับบ้านป้าถึงเวลาแล้ว
เออ เธอกลับก่อนเลย พอดีฉันปวดท้องจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เอ้า
เจ๊คะ หนูขอเบิกเงินหน่อยค่ะ
ของวีคนี้เธอเบิกหมดแล้วยายมะเหมี่ยว
หนูขอเบิกของบิ๊กหน้าก็ได้ค่ะเจ๊ วันนี้หนูไม่มีเงินกินข้าวเลย
เธอก็อย่าใช้เงินเกินตัวสิ ดูซิกระเป๋าแว่นตา ซื้อมาทำไมเยอะแยะ
เจ๊จะด่าหนูอะไรก็ด่าเลยค่ะ แต่ว่าให้หนูเบิกก่อนนะคะพันหนึ่งก็ได้ค่ะ หนูจะไปซื้อข้าว
อืมอ่ะ
เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ อยู่กับแม่และลูก พ่อไปทำงานก่อนนะ ไม่ร้องร้อง
เอากระเป๋าไปเก็บหลังบ้านแล้วก็ไปเอาไม้กวาดมากวาดร้านให้สะอาดด้วย
ค่ะ
กวาดเสร็จแล้วก็ถูด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ว้ายนางนี่ ของฉันหล่นเสียหายหมดแล้วทำไมไม่รู้จักระมัดระวัง
หนูขอโทษค่ะ
แกรู้ไหมว่าของในร้านฉันมีค่ามากกว่าชีวิตแกอีกนะนางเด็กไม่มีแม่ แกจะไปไหนกลับมาทำให้มันเสร็จเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่ หนูคิดถึงแม่
กลับมาแล้วครับ
เหนื่อยไหมจ๊ะคิดถึงมากเลย
ไม่เหนื่อยหรอกครับ
เดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวข้างนอกกันเนาะ
พ่อ
อาบน้ำยังลูก เดี๋ยวพาไปกินข้าวข้างนอกนะ
ไม่ได้ เราจะไปสวีทกันนะ ให้ชมพู่กินข้าวอยู่บ้านนี่แหละ
เดี๋ยวพ่อกลับมานะ รออยู่นะนะ
เหนื่อยมากแล้วไปนอนกันเถอะที่รัก
ไปชมพู่ขึ้นไปนอน
พอดีว่าห้องมันเต็มอ่ะ ยังไม่ได้เก็บของออกจากห้องเลย ลูกชมพู่นอนอยู่ที่โซฟาก่อนนะลูก
เอา
ป้าขึ้นไปนอนกันเถอะเหนื่อยมากแล้ว มิทีน พี่มีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไรล่ะครับ
พี่ท้อง
ฮะ จริงเลยครับ ผมรักพี่นะครับ ผมดีใจมากเลย
เราจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วนะ
อ้ายอ้ายปีนี้เขาขายเขาได้หลายแสนน่ะซื้อครีมให้น้องใส่แน่
อยากได้หยังไอจะพาไปซื้อ
ร้านนี้ล่ะดูเห็นใน TikTok ของหลายหลาย
เชิญค่ะ อยากได้ตัวไหนถามได้นะคะ
จ้าอ้ายเอาโลอ่อนบ่ของผู้ชายก็มีได้อยู่นี่น่ะ
ไม่เป็นไร พี่ใช้สารส้ม
อีหยังคือเว้าไทย
ถามได้นะคะ
ชมพู่ซื้อเต็มที่เลย เดี๋ยวพี่จ่ายให้
อย่ามาเว้าไทยอยู่นี่เด้อ ฟังแล้วก็เจ็บกกลิ้นแทน
ชมพู่อย่าพูดอีสานอายเขา
สิเป็นหยังก็เว้าจั่งซี้แต่เกิด
เดี๋ยวแม่ค้าเขาจะว่าเราว่าบ้านนอก
คิดเงินค่ะ
อย่าพูดลาว
คิดเงินค่ะ
<laughs> ค่ะ ทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบ บาทค่ะ
นี่ครับ ไม่ต้องทอน
เอ่อ ไม่รับเงินทอนเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับ
ไปเมียเจ้าขายข้าวได้หลายแฮงติ เจ้าสิอยู่หม้องปีบ่